อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ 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 ปาเจราจาริยา โหนติง คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพาคณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิงกะเรเตเต ทินโน วาเท นะมา มิหัง กราบ นักเรียนทั้งหมดกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จักต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียน เรานักเรียน จักต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น
ในลำดับต่อไปตัวแทนของแต่ละระดับชั้นของแต่ละห้องนำพานไปให้คุณครูแต่ละท่านค่ะ